โอ้ย มื้อใดก็มื้อนั้นแช่ไว้ตั้งแต่ผัวล้างเมียก็ได้จะแม่นบ่ฮู้จักความ ยากล้างถ้วยล้างชามแล้วก็สิยากอิหยังอีกเนาะบาดนี้เนาะเฮ้ย
อีพ่อหนูหิวข้าวจ้า
หิวข้าว
ค่ะ
ไปกินข้าวกับอิหยังล่ะลูก
ไข่ทอดจ้ะ
ไปกินไข่ทอด
จ้ะ
โอเค เดี๋ยวพ่อเฮ็ดให้เดี๋ยวพ่อล้างหม้อก่อนเด้อคราวเดียวเด้อ
จ้ะ
จ้าจ้า เฮ้ย แต่ละมื้อแต่ละเว็นโอ้ยเนาะ เฮ็ดกับข้าวให้ลูกก่อน
อีพ่อแล้วแล้วบ่หนูหิวข้าว
โอ้ยลูกใจเย็นลูก พ่อกำลังหากระทะมาลูกเอ้ยใจเย็นเด้อ โอ้ย เอาไข่ดาวเนาะลูกหลานเนาะ เอาไข่ดาวเนาะง่ายๆเนาะ
จ้า
โอ้ย เอาไข่ดาวเนาะอีหลาเนาะ
จ้ะ
โอ้ยเดี๋ยวพอถุงอันนี้พอออกก่อนจะมันยากโอ้ย ไข่ดาวก็แซ่บอยู่ดอก โอ้ย โอ้ยชีวิตของพ่อบ้านคือยากสิเนาะ เดี๋ยวก่อนเด้อลูกเด้อไฟยังบ่ทันติดเด้อลูกเด้อ ใช่ละโอ้ โอ้ย อีหลาเบิ่งถาพ่อก่อนอยู่นี่ก่อนเด้อคเดียวเด้อ
จ้า
เบิ่งถาพ่อก่อนเดี๋ยวพ่อไปอั่นเจอหมอก่อนเด้อคเดียวเด้อลูกหลาเด้อ
จ้า อีพ่อไข่มันไหม้แล้ว
ฮะ ยังก่อนลูกหลา
ไข่มันไหม้แล้ว
เอ้า กะพ่อบอกให้โตเบิ่งโตคือบ่เบิ่ง
ก็ที่พ่อบอกให้หนูเบิ่งซื่อๆจ้า
ให้เบิ่งซื่อๆ โอ้ ยเนาะสิได้กินอยู่บ่ล่ะลูกคันแนวนี้คือไหมเอาแท้ โอ้ย โอ้ตาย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  โอ้ยเนาะ โอ้ย มันมาสิได้กินแล้วลูกเอ้ยแนวนี้เฮ็ดจะได้ดี
<laughs>
ฮะมันไหม้เบิดแล้วนี่ นั่น มันไหม้เบิดแล้วลูกเฮ็ดจะได้ดี ฮะ โอ้ยพ่อบอกว่าให้เอิ้นพ่อเด้ออย่าสิเบิ่งซื่อๆไม่จะได้บาดนี้
ก็พ่อบอกให้หนูเบิ่งซื่อๆเนาะ
ว้าย แนวใดอีกกันแนวนี้โอ้ยลูกข่อยคือซื่อคือข่อยแต่น้อบาดนี้โอ้ยลูกหลา บ่ได้กินเอาดอกไข่ กินข้าวห้อยเกลือเนาะ มันใหม่แล้วมันก็สิบ่กินบ่ได้ดอกลูกหลาเนาะ <laughs> กินอาหารทะเลดีกว่า โอ้ย
แพ้ใดอีก